ข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ หรือรัฐวิสาหกิจนะครับก็จะเป็นโปรส่วนลดฟรีดาวน์นะครับผมหรือผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน
Hello M G.
สวัสดีครับ ผมต้นน้ำ MG นะครับ ในวันแม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ เรามีโปร เอ็ม จี ห้า สุดพิเศษมานำเสนอนะครับผมข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ หรือรัฐวิสาหกิจนะครับ สามารถรับโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย หรือหรือลูกค้าที่มีบัตรเครดิตนะครับ สามารถเช็คโปรโมชั่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผมสุดพิเศษนะครับผมออกรถภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับของแถมอื่นอีกมากมายนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ